ส่งท้ายอีเวนต์ สควิดเกม เมื่อผู้คุมต้องปะทะกับเหล่าผู้เล่น พร้อมกับ สาม เกมสุดคลาสสิก A E I O U เกมแกะน้ำตาล และเกมสะพานกระจก พวกเราจะไม่ยอมให้แกทำตามใจอีกต่อไป เอาละสิ ตอนนี้ต่างจากทุกครั้งเพราะผู้เล่นรวมตัวกันก่อกบฏ ฝั่งไหนจะเป็นผู้ชนะ ฝ่ายต่อต้านจะสามารถหยุดเกมได้ไหม ล่าสุดชกผู้คุมด้วยมือเปล่า นอกจากนี้ยังต้องสู้กับฝ่ายที่อยากเล่นเกมต่ออีกด้วย ใครจะรอดเป็นคนสุดท้ายไปดูกัน นี่ก็เป็นค่ำคืนแรกที่ผู้เล่นได้เข้าสู่สนามเล่นเกมของเรา หลังจากได้ตอบรับคำเชิญ เราอยากจะขอต้อนรับทุกท่านที่อยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ทุกคนยังไม่ตื่นจากฤทธิ์ยาสลบ เออสองคนนี้น่าจะโปกกันเองล่ะ เอาล่ะ ผู้เล่นทุกท่านถึงเวลาที่พวกท่านจะต้องมาเล่นเกมที่แตกต่างกัน หก เกมเพื่อหาผู้ชนะและได้รับเงินรางวัลมหาศาล ไม่ต้องตกใจที่ทุกท่านอยู่ในคอกม้า เพราะทุกท่านเปรียบเสมือนม้าแข่งของเรา เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนเราจะมีผู้เล่น สองสองสอง กับ สามสามสาม มาเล่นด้วยนะเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มิน เราเริ่มเดือนนี้ด้วย สควิดเกม เราก็มาจบท้ายที่ สควิดเกม กัน ถึงแม้อาจจะช้าไปสักหน่อย แต่เมาส์มินก็อยากทำคลิปนี้เก็บไว้ให้เห็นบรรยากาศที่เขา collab กัน แล้วผู้เข้าร่วมวันนี้ก็คือน่ารักมากๆ ยังไงก็ต้องลงคลิปนี้ให้ได้ค่ะ ส่วนนารูโตะก็รีบเข้าเกิน ผู้เล่นเติมเกมไม่ทันแล้วเนี่ยมาพร้อมกับอัปเดต patch อีกตั้งหาก ก็เก็บเอาไว้รีวิวเดือนสิงหาทีเดียวเลยละกัน ส่วนชุดผู้คุมสีชมพูก็ยังสามารถมาหมุนได้ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม รูปแบบกิจกรรมเป็นแบบรังผึ้งก็ต้องหมุนเก็บสะสมโทเค็นแล้วก็มาแลกรับชุดผู้คุมอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า โทเค็น สามารถเปลี่ยนหน้ากากเป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมได้ แถมยังมีรูปโปรไฟล์ด้วยนะนอกจากนี้ยังมีหน้ากากฟอนต์แมน หน้ากาก วี ไอ พี แล้วก็กระเป๋าหมู หมุนหมดตู้ใช้ไปทั้งหมด สองพันห้าสิบ เพชร หรือประมาณ หกร้อยห้าสิบ บูท แต่ ไอ ดี ลองเหมือนจะเกลือกว่านี้ สองพัน เพชรเหมือนกันแต่ได้แค่ชุดกับกระเป๋าหมู มาเก็บสะสมกันได้นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่หนึ่ง A E I O U กฎก็คือทุกๆท่านสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อเด็กน้อยหันหลังและร้อง A E I O U ถ้าเด็กน้อยเห็นว่าใครขยับตัว คนนั้นต้องถูกกำจัด ย้ำว่าทุกท่านจะเดินหน้าได้ก็ต่อเมื่อเด็กน้อยต้องร้อง A E I O U เท่านั้น ผู้เข้าเส้นชัยหลังเด็กน้อยได้จะผ่านรอบนี้ไปได้ค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ พื้นที่มันสั้นนะคะ ก็เลยได้แค่เดินเท่านั้น ตามนั้นนะคะ คนไหนแข็งถือว่าตกรอบทันทีค่ะ โอ้โห มันยกตี้เลยนี่หว่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้คุมอย่าเพิ่งยิงค่ะ ถ้างั้นจริงมันจะไม่เหลือให้เล่นต่อเลยนะ เมื่อกี้ทางเราแค่ยกตัวอย่างให้พวกท่านดู ต่อจากนี้จะเอาจริงแล้วนะคะ <laughs> เสร็จไปอีกสองคนค่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผู้คุมแข็งอย่ายิงผู้คุมนะคนที่ถูกแช่แข็งต้องถูกกำจัดผู้เล่นแมววินบินได้กับแพรวาตัวดีถูกกำจัด แข็งต่อหน้าไปอีกสองคน MTH ลูกแมวและหมาอมสุนถูกกำจัดโอ้โหผู้คุมชุดชมพูนี่คือยืนหัวเราะรอซ้ำเลยสินะโกโกวาจะร้องทั้งหมดหกรอบนะคะ เอารีบไปไหนเนี่ยกระต่ายรีบเข้าเส้นชัยไปหน่อยค่ะผู้เล่น เอ็น เค เอ แอมล่าถูกกำจัดตอนนี้ในด่านแรกมีผู้เล่นเหลือแค่หกคนเท่านั้นค่ะเข้าสู่รอบที่ห้าได้เลยค่ะ โอ้โหหน้าเส้นชัยพอดีผู้เล่นเซนดาเวนถูกกำจัดตอนนี้ผู้เล่น เอ็น เค เอ หนูส้มได้เข้าเส้นชัยไปเป็นคนแรกรอบสุดท้าย ผู้คุมแข็งทั้งนั้นเลยนี่หว่าอันนี้ถือว่าเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้วนะคะในด่านแรกมีผู้เข้าเส้นชัยทั้งหมดห้าคน เอ็น เค เอ หนูส้มน้องดีแม็กน้องคอนเน่แมวถังแก๊สและ เอ็น เค เอ Love เอาละค่ะขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมเพื่อเดินทางเข้าสู่เกมที่สองเกมแกะน้ำตาลค่ะผู้เล่นทุกท่านจะได้รับกล่องกลมที่มีน้ำตาลอยู่ในนั้นทุกท่านจะผ่านเกมนี้เมื่อสามารถแกะรูปต่างๆโดยไม่แตกหรือหักได้ครบทุกคนมีเวลาหนึ่งนาทีถ้าหากมีผู้เล่นในแถวที่ยังแกะไม่หมดพวกท่านจะถูกกำจัดยกตี้ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะคนแรกกับ MTH ลูกแมวนะคะเขาบอกเขาเผลอเลียไปก่อนแล้วเอาอย่างนั้นคนที่สองมาเลยค่ะแมววินบินได้โอ้โหรุ่นนี้เสือกินน้ำตาลค่ะ อ้าวผู้เล่นคนต่อไปยูโรเข้าไปเลียเลยค่ะหวานตัดขาคนไหนเลียไปแล้วรีบออกจากแถวไปนะคะตามมาด้วยพยัคฆ์สายฟ้าค่ะโอ้โหรวดเร็วมากค่ะอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแอมล่ามียึกยึกยักยักรีบเลียเร็วเดี๋ยวเพื่อนข้างหลังเลียไม่ทันนะคะโอ้ยตายแล้วยังจะห่วงเก็บของอีกเนาะตามมาด้วย MTH จำแรงค่ะเฮ้ยทำไมเขาได้ของดีๆกันจังเลยอะตามมาติดๆนะคะ MTH น้องนิวกระต่ายน้อยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโบปามเพิ่งสังเกตว่าเขาแต่งตัวมาเป็นธานอสค่ะแลบโยเลยจ้ะโจ๊ะโจ๊ะตามมาด้วย MTH กีตาร์ค่ะกินเสร็จอย่างรวดเร็วนะคะมาถึงแมวถังแก๊สแล้วค่ะเอาเร็วหน่อยเร็วหน่อยเหลือไม่ถึงสิบห้าวิแล้วดีแม็กเข้าไปเลยค่ะตามไปด้วย เอ็น เค เอ หนูส้มค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บของเลียก่อนลูกโอเคเลียเสร็จเรียบร้อยนะคะเหลือน้องหมาอมศูนย์คนเดียวโอ้โห ฉิวเฉียดมากๆเหลือไม่ถึงสามวิดังนั้นผู้เล่นทุกคนสามารถผ่านด่านนี้ได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมที่สามสะพานกระจกค่ะกระจกบนสะพานนี้ที่ทุกท่านต้องเหยียบนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นคือกระจกแบบนิรภัยและกระจกแบบธรรมดาค่ะกระจกธรรมดาจะแตกออกเมื่อมีคนเดินไปเหยียบค่ะผู้เล่นต้องเดาว่ากระจกสองแผ่นข้างหน้าของท่านนั้นแผ่นไหนเป็นกระจกนิรภัยค่ะผู้เล่นท่านไหนที่เดินข้ามไปถึงฝั่งตรงข้ามได้ก็จะผ่านรอบนี้ไปได้ค่ะถ้าหากเข้าไม่ทันในเวลาที่กำหนดจะให้โกโกวาลากลงไปกินในน้ำ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ คนแรกเป็นน้องยูโรนะคะ อ้าวล่วงไปแล้วค่ะ ประเดิมได้ดีมากๆ ต่อมาเป็น เอ็น เค เอ แอมล่าค่ะ เอ้าเฮ้ย ไม่แตกเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่คิดไว้มันไม่เป็นแบบนี้นี่ ตามไปด้วยแมวถังแก๊สค่ะ กลายเป็นโดดตามกันนะคะ ก็เลยไม่ตกลงไปข้างล่างเลย แล้วเขากระโดดข้ามแผ่นสุดท้ายเข้าเส้นชัยไปแล้วค่ะ แต่แมวถังแก๊สโดดพลาดค่ะ ตกไปข้างล่างแทน ตอนนี้ต้องให้ผู้คุม S นะคะ ลงไปจัดการคนที่อยู่ข้างล่าง เอาจบแล้วผู้เล่นหมาอมสุน ต่อไปเป็นผู้เล่นพยัคฆ์สายฟ้า และตามมาด้วยแมววินบินได้ ถ้าใครจำตำแหน่งที่เพื่อนกระโดดได้อะจะมีประโยชน์มากค่ะ และก็เข้าเส้นชัยไปอีกสองคน เสียดายที่สะพานอันนี้มันสั้นไปหน่อย แต่เอาละสิ ตอนนี้ เอ็ม ที เอช กีตาร์ไม่รู้ว่าจะต้องกระโดดแผ่นไหนต่อ เนซึโกะหรือน้อง เอ็ม ที เอช ลูกแมวบอกว่าเธอไปฉันจำได้ตามพี่มาไอ้น้อง และต่อไปเป็น เอ็น เค เอ หนูส้มโอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ จังหวะนี้ทานอสยังไง อ้าว น้องโบปามตกล่องค่ะ เป็นเพราะว่าเธอไปแทรกระหว่างผู้เล่นจำแรงกับน้องนิวกระต่ายน้อยยังไงล่ะ ตามมาด้วยผู้เล่น ดีแม็ก คือถ้าหากมันเกินหนึ่งนาทีแล้วอ่ะ กระจกที่มันแตกมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้ผู้เล่น ดีแม็ก เข้าเส้นชัยไปเป็นคนสุดท้ายแล้วค่ะ ในด่านนี้มีผู้เข้าเส้นชัยทั้งหมดแปดคน ผู้นำโง่เราจะตายกันหมด
แต่ฉันไม่อยากเล่นสามเกมที่เหลือแล้วว่ะ
ตอนนี้เหล่าผู้เล่นรวมตัวกันก่อกบฏ พวกเขาต้องการยุติเกมนี้ แต่ก็มีผู้เล่นบางส่วนไม่ยอมเหมือนกัน ดังนั้นในเกมนี้จะมีการต่อสู้กันระหว่างฝั่งผู้คุมโกโกวา และฝั่งผู้เล่นที่มีทั้งคนที่อยากเล่นต่อ และฝั่งที่เป็นพวกต่อต้าน มาดูกันว่าใครจะคว้าบูย่าในเกมสุดท้ายกัน พยัคฆ์สายฟ้าลงสุดเครื่องบินแต่ก็มีคนลงตามเหมือนกัน จังหวะนี้โดนเจอตำแหน่งด้วยโคด้าค่ะ ฝั่งขวามันโล่งซะด้วยแล้วก็ เอ็น เค เอ Love เก็บไปแล้วค่ะ อันนี้เกิดใหม่ได้แค่ต้นเกมเท่านั้นนะคะ แล้วเจออีกคน เฮ้ย ตรงนี้ยังมีคนลงอีกนะคะ แต่ เอ็น เค เอ Love เก็บหมูด้วนเองไปได้ เอ็ม ที เอช บีมโรบูทสามารถเก็บ เอ็น เค เอ หนูส้มได้ค่ะ นี่มันชนแขนปะวะเนี่ย เอ็ม ที เอช ไข่นุ้ยเปลี่ยนชุดเป็นโกโกวา เจอเข้ากับผู้เล่นค่ะ อีกฝั่งเป็นน้องนิวกระต่ายน้อยยิงหัวไปแล้ว กล่องสบู่ผูกริบบิ้นซะด้วยตัดภาพไปที่ เอ็ม ที เอช จำแรงค่ะ พยายามเปิดโดนหาคนก็หาไม่เจอ น้องขนมจีนสามารถสังหารคุณฟ้าไปได้ เอ็น เค เอ แอมล่าพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะนะคะ จุดนี้ผู้เล่น ดีแม็ก กำลังจะแคมป์แต่เจอ เอ็น เค เอ หนูส้มที่เพิ่งเกิดนะคะ สอยตูดไปอีกที เอ็ม ที เอช Star Pool Never Die ที่เพิ่งขิดไป พอเขาเกิดใหม่มาแคมป์บนหอคอยสถานีโทรทัศน์ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็น เค เอ หนูส้มสามารถสังหารผู้คุมโกโกวาได้อีกคนค่ะ แหม่เมื่อกี้มีสังหารผู้เล่นด้วยกันเองด้วยนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัดมาอีกทีจำแรงกำลังบวกอยู่ค่ะฝั่งตรงข้ามปีนไอวอข้ามมาเอ้าหมูด้วนสังหารจำแรงได้ค่ะโชว์หล่อไปหนึ่งที
ที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
อ้าวแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ทั้งจำแรงแล้วก็หนูส้มไม่สามารถเกิดมาได้แล้วนะคะเมื่อกี้น้องนิวกระต่ายน้อยจัดการพยัคฆ์สายฟ้าไปได้แล้วแมวถังแก๊สมาจัดการน้องนิวอีกทีตอนนี้น้องแมววินบินได้มาลักลอบเก็บกล่องสมบัติโกโกวาค่ะ เจ้าที่แรงอาฆาตเยอะมากค่ะตอนนี้น้องคอนเน่กำลังหาเหยื่อนะคะแต่กลายเป็นผู้เล่นขนมจีนสามารถยิงหัวได้ค่ะเก็บไปแล้วสี่คิวโกโกวา easy ตอนนี้กำลังสบายใจกับหนองน้ำของเขา น้องเสือเพิ่งจัดการผู้เล่นคุณฟ้าไปค่ะตัดไปที่ MTH ซาวาโกะหรือน้องบีมโลบูดรอเหยื่อมาเก็บของและสามารถจัดการผู้เล่นขนมจีนไปได้ค่ะได้มาห้าคิวอีกต่างหากโกโกวาหรือชักกี้วะเนี่ย กีตาร์กำลังขับรถหนีโดนน้องเสือลอยหัวไปได้อีกคิวค่ะโกโกวาเรามีแต่ตัวดุๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย MTH ลูกแมวนะคะเจอเข้ากับโกโกวาอีกตัวหนึ่งพยายามเปิดโดนแต่โดนวิ่งเข้าไปหาโกโกวาอีกตัวหนึ่งแทนค่ะตอนนี้ผู้เล่นถูกรุมแล้วก็โดน MTH โบพีชยิงหัวไปแล้วค่ะโกโกวาอีกตัวสอยตูดโบพีชอยู่ค่ะและคนที่ตามมาไม่ใช่ใครที่ไหน MTH ไข่นุ้ยแต่ไม่รู้ว่าเหตุอันใดหรือเห็นว่าเป็นโกโกวาด้วยกันนะคะไข่นุ้ยก็เลยถอดใจไปค่ะ เอ็น เค เอ Love นะคะโดนข้างบนสอยมาค่ะพอจะหนีโดนไข่นุ้ยดักยิงด้านบนอีกเอาล่ะตอนนี้ต้องรีบถอยไปตั้งหลักก่อนนะคะส่วนผู้เล่นยูโรแคมป์ตั้งแต่ต้นเกมจนตอนนี้วงกินแล้วอ่ะอุ๊ยตายแล้วเพิ่งมาเริ่มฟาร์มของไหนๆก็ไหนๆขอเลียน้ำตาลแพลบ ตัดไปที่ผู้เล่นสตาร์พูเนวดายค่ะไอ้บ้านหลังนี้เอาไว้รวมตัวโกโกวาหรือเปล่าเนี่ยมีโกโกวาสามคนนะคะยืนอยู่หน้าโกโกวาอีกทีแล้วก็เก็บโกโกวามิกมาได้ค่ะอ้าวน้องเลิฟเก็บไข่นุ้ยไปแล้วสตาร์พูเจอกับโกโกวาอีกตัวค่ะโอ้โหเข้าหัวไปแดงกำแบบนี้ปัดขวาเอาไม่เจออยู่ฝั่งซ้ายแทนเมื่อกี้ทิ้งซานติโน่ไว้เอาวาร์ปกลับมาค่ะแต่ patch นี้ซานติโน่โดน nerf แล้วนะเอาวาร์ปกลับมาอีกทีโอ้โหคนเล่นเป็นแล้วมันมีประโยชน์จริงๆน้องเลิฟเพิ่งจัดการโบพีทไปโอ้โหสตาร์พูเนวดายเก็บทนายสายหยุดไปได้ค่ะช็อตเท่ช็อตหล่อช็อตสาวๆกรี๊ดต้องเข้า เมื่อกี้อะไรอะ นั่งส้มเกาะหน้ากับระบูดที่ทนายสายหยุดทิ้งเอาไว้ ผู้เล่นทานอสหรือน้องโบปามยังอยู่นะคะเอาน้องเลิฟจัดการยูโรไปแล้วตอนนี้มีหลายคนขับรถเยอะมากนะคะแมวถังแก๊สเปิดโดนพุ่งเข้าไปชนน้องแมววินบินได้ค่ะกลายเป็นได้คิวแบบงงๆเอาแล้วเหมือนจะมีผู้เล่นขับรถแว้นอีกคนค่ะอีกฝั่งโยนระบูดมาแมวถังแก๊สเก็บไปได้อีกคิวค่ะกลายเป็นสี่คิวแล้วแต่รอบนี้เราเอาคนบูย่านะคะ น้องคนนี้ชื่ออ่านว่าอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าเรียกน้อง เอ็ม บี แล้วกันนะคะ เอ็ม บี เจอเข้ากับน้องทานอสค่ะ ฝั่งตรงข้ามเจ็บอยู่นะ แต่กลายเป็นถูกออสการ์พุ่งค่ะ ฝั่งนี้ก็มีออสการ์เหมือนกัน จังหวะนี้ผู้เล่นทานอสหรือน้องโบปามนะคะ พยายามกระหน่ำระบูดไป แต่น้องโกโกวาเขาใช้ประตูวาร์ปหนีไปแล้ว จังหวะนี้ผู้เล่นทานอสขับรถตามไปค่ะกะจะไปเหยียบโกโกวา แต่โกโกวาหลบได้นะคะ โอ้โหน้อง เอ็ม บี ใจโคตรสู้อ่ะอัดซองป๊อปแปะรัวๆเลยค่ะ โอ้โห แต่กลายเป็นฝั่งนั้นหนีไปได้ค่ะ มีคนยิงน้อง เอ็ม บี มาอีกที เอ็ม บี บอกไม่ไหวแล้วขอหน่อยแล้วกันรถระเบิดไปแล้วค่ะ แต่ เอ็ม บี ตัดสินใจถอยออกมาก่อนค่ะ MTH เสือสามารถจัดการ เอ็น เค เอ แอมล่าได้ค่ะ MTH บีมโรบูดนะคะ เจอกันกับ เอ็น เค เอ Love ค่ะ แต่ MTH เสือมองเห็นโอกาสและยิงน้องเลิฟไปแล้วค่ะ บอกแล้วนี่มันศึกแห่งแคนชัดๆน้องเสือโกโกวาเจอกับโกโกวาที่อยู่บนรางซูชิ ทางด้านหน้ามีผู้เล่นโบปามดักอยู่ค่ะ MTH เสือเห็นช่องว่างแล้วก็เก็บไปได้อีก kill กลายเป็นเจ็ด kill แล้วค่ะ น้องโบปามไม่รู้ว่าโกโกวาตัวข้างหน้าได้ตุยไปแล้วนะคะ น้องเสือเลยเก็บไปอีก kill กลายเป็นคนที่เหลือรอดอยู่เป็นโกโกวาทั้งสองคนค่ะ และตอนนี้แช็กกี้ก็มาปะทะกับแอนนาเบลแล้วค่ะ แต่ละคนคือ kill ได้เยอะทั้งนั้นนะฮะ ตอนนี้เหมือนน้องเสือจะเห็นน้องบีมโรบูดแล้ว จากนั้นคือกระหน่ำบุกรัวๆเลยค่ะ เอาละเป็นศึกระหว่าง MTH ด้วยกันเองค่ะ น้องเสือปาระบูดไปอีกหนึ่งกลุ่มเสือใช้ออสการ์พุ่งชนบีมเข้าไป แต่น้องบีมใช้โทก้อนค่ะ โอ้โหเสืองัดหัวไม่ทันแล้วผู้ชนะเป็น MTH ซาวาโกะหรือน้องบีมโรบูดนั่นเองสรุปแล้วแผนการปฏิวัติการก่อกบฏก็ไม่สามารถยับยั้งเกมนี้ได้อยู่ดีค่ะ เหมือนในซีรีส์เลยเนาะ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วกับการแข่งขันเลียวสควิดเกมของจริง ระหว่างผู้คุมกับโกโกวานะคะปะทะกับผู้เล่น ยังไงก็ขอขอบคุณผู้ชมแล้วก็คนที่มาร่วมเล่นกันใน stream ด้วยนะคะ แล้วคือรอบนี้น้องๆให้ความร่วมมือกันดีมากค่ะ เลยทำให้เราถ่ายทำได้แบบไม่มีอุปสรรคอะไรพี่เมามินขอขอบคุณด้วยใจจริงค่ะ หวังว่าน้องๆจะสนุกกับกิจกรรมนี้นะคะ และถ้าหากพี่เมามินได้ตกหล่นชื่อใครไปขออภัยด้วยนะคะ บางคนก็แคปไม่ทันจริงๆ แต่อย่างน้อยก็น่าจะพอเห็นชื่อในคลิปบ้างแหละเนาะ ขอบคุณสมาชิกทุกคนรวมถึงลูกแคนทั้ง MTH แล้วก็ เอ็น เค เอ ด้วยนะคะที่มาร่วมเล่นกัน แล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ไปไปปั่นอีเวนต์นารูโตะต่อ